เคยมีไปพักที่โรงเรียนครับ
ครับ
เคยพักที่โรงเรียนคืออย่างนี้วันนั้นน่ะเราไปจัดค่ายแล้วมันจะมีโรงเรียนเจ้าภาพสมมติว่าโรงเรียนที่1เป็นเจ้าภาพนะ
ครับ
แล้วก็โรงเรียนที่2กับ3มาร่วมแจมก็คือส่งเด็กมา
ครับ อา
แล้วปรากฏว่าโรงเรียนที่2กับที่3เขาอยากเอาใจวิทยากรคือเขาไปเช่าห้องพักไว้ให้เป็นตัวโรงแรม ที่ 3ก็เช่าไว้ให้โดยที่ไม่ได้บอกเรา
อืม อา
แล้วคราวนี้จะทำไงครับถ้าไปพักที่2มันก็ไม่ให้เกียรติที่3ไปพักที่3ไม่ให้เกียรติที่2ผมก็เลยบอกทางโรงเรียนที่1ที่เป็นเจ้าภาพว่าพอมีห้องให้นอนไหมครับคำตอบเขาคือไม่มีเพราะเราไม่ได้จัดเตรียมไว้เราคิดว่ามันมีโรงแรม
ใช่ ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ได้ไหมครับจัดให้ผมนอนหน่อยเป็นห้องยังไงก็ได้เพราะว่าตื่นเช้ามาเราจะได้เริ่มงานได้เลย ให้เหตุผลว่าอยากเริ่มงานเร็วๆถ้าไปตรงนี้นะมันเดินทางไกล
ครับ
สองโรงเรียนจะได้ไม่น้อยใจกันด้วย
อา
ทางโรงเรียนก็เลยบอกว่าได้ครับงั้นเดี๋ยวจัดที่นอนคร่าวๆให้นะ เคยไปโรงเรียนต่างจังหวัดไหมครับที่ว่าตอนปิดเทอมอ่ะเขาจะเอาโต๊ะไปวางสุดห้องแล้วก็เก้าอี้วางซ้อนกันไปเพื่อที่จะได้ให้ห้องโล่งๆทำความสะอาดง่ายก็นั่นแหละครับก็เลยได้ไปอยู่ห้องหนึ่งแล้วเขาเอาไอ้
อา ครับผม
ฟูกที่มันเป็นสีเขียวๆที่ใช้ออกกำลังกายอะครับ
ครับ
เหมือนยิมนาสติกอะไรประมาณนี้เอามาวางให้เรา
ครับ
ผมก็บอกโอเคแค่นี้พอแล้วครับเดี๋ยวผมนอนได้ไม่มีปัญหา ก็อยู่อย่างนั้น แล้วคราวนี้ทางพี่พันโลงทางลุงพันโลงบอกว่าครูครับถ้าครูจะอาบน้ำต้องอาบให้เสร็จก่อน6 โมงเพราะว่ามันใช้เครื่องปั่นไฟ
อ๋อ
ถ้าเครื่องปั่นไฟหยุดหมายความว่าน้ำมันจะไม่ไหลนะปั๊มมันทำงานไม่ได้ไอเราก็อาบน้ำอะไรเสร็จขนาดที่ปั่นไฟยังหยุดไฟในตัวอาคารไม่ต้องพูดถึงครับเขาใช้เทียน
ครับ อื้อฮือ
เราก็ใช้เทียนเสร็จปุ๊บทางลุงพะโลงบอกว่า ครูถ้ายังไงถ้ามีอะไรให้ถ้ามีอะไรให้ตะโกนเรียกนะบ้านผมอยู่ตรงนี้เองอยู่ท้ายโรงเรียน
อืม
ครับ
ตอนนั้นเราก็คิดแค่ว่าอ๋อหมายถึงถ้าเราเจ็บป่วยไม่สบายอะไรให้ตะโกนเรียกลุงนะ
ครับ
พันโลงพูดเป็นลางอีกแล้ว
เราก็ตามนั้นครับเราก็เข้าไปในห้องแล้วก็ปิดพอเราปิดเสร็จปุ๊บก็จุดเทียนวางไว้แล้วเราก็เริ่มคิดว่าพรุ่งนี้เราจะทำงานอะไรยังไงดีแล้วเราก็เตรียมตัวจะนอน
จริง ครับ ครับ
ครับ
คราวนี้พอเราเตรียมตัวจะนอนครับเทียนที่เราจุดอยู่มันไหวแบบเหมือนมีลมพัดเข้ามาใหญ่เลย
อืม
ครับ
ผมก็เอ้ย ลมมันพัดใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง หรือว่ามันมีหน้าต่างเปิดอยู่แต่ผมจำได้ว่าผมไม่ได้เปิดหน้าต่าง
ครับ
สาเหตุถามว่าร้อนไหมร้อนนะแต่ผมกลัวว่าเปิดหน้าต่างแล้วใครปีนเข้ามาห
อา
รือเจออะไรเราไม่รู้มันต่างที่ใช่เราก็เลยเดินไปที่หน้าต่างบานที่1เพราะคิดว่าเผื่อมันแง้มอยู่
ความปลอดภัย ครับ
ล็อกอยู่ ไปบานที่2ล็อกอยู่ บานที่3ก็ล็อกอยู่ บานที่4บานสุดท้ายใจภาวนาต้องไม่ล็อกจะได้มีที่มาของลมที่มันมาแรงๆเมื่อกี้
อา
ล็อกอยู่ ผมก็คืนนี้ไม่สบายแล้ว <laughs> คืนนี้ไม่สบายแล้ว
<chuckles> เหมือนมีปัญหาแล้วเออ
มันมีปัญหาแล้วก็ตัดสินใจนอนแล้วก็ดับเทียนเรียบร้อยนอนปุ๊บ
ครับ
สักพักหนึ่งครับได้ยินเสียงไม้อะเอ็ดเอ็ดเหมือนมีคนเดินแต่เราก็คิดว่าตอนดึกมันอาจจะเป็นเพราะอากาศหรืออะไรไม้มันลั่นได้พยายามคิดในแง่ดีแต่มันมีเสียงประตู
ครับ
ปัง เอ็ดปังเหมือนคนเปิดประตู ไล่มาทีละห้องเรานอนอยู่ห้องท้ายสุด
ครับ
เปิดมาทีละห้องทีละห้องเราคิดว่าลุงภารโรงมาตรวจโรงเรียนเหมือนปกติเหมือนที่ว่าเขาต้องตรวจตามเวลาแอดปังปังปังจนใกล้ถึงห้องเรา
ครับ ลุ้นจัด
ผมถึงเพิ่งมาสังเกตข้อหนึ่งว่า มันไม่มีแสงไฟฉาย
อา
แล้วลุงภารโรงมาตรวจห้องไม่เปิดไฟฉายได้ยังไง
อืม
จนปังห้องฝั่งตรงข้ามต่อไปคือห้องผมแล้วผมก็นั่งลุ้นเลยว่าจะเกิด มันมีเสียงกึกกึก กึกกึกปึ้ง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 เหมือนพยายามจะเข้า
ครับ
ผมก็ เฮ้ย
อืม
ยังไงวะเนี่ยได้แต่อยู่อย่างนั้นแล้วมันก็ปึ้ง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 จนสุดท้ายเสียงมันเงียบไป ตอนนั้นทำได้อย่างเดียวครับเอาผ้าห่มคลุมนอน
อา
พยายามนอนหลับให้ต้องหลับต้องหลับเท่านั้น
ต้องหลับ
แล้วหลับแล้วได้ยินเสียงอีกทีหนึ่งคือลุงภารโรงเดินมาเคาะ ครูครับตื่นยังครับครูครูตื่นยัง ผมก็รีบวิ่งไปเปิดประตูตื่นแล้วครับลุงเมื่อคืนผมเจอแบบนี้ ลุงก็ทำหน้าเรียบๆเฉยๆเลยเขาบอกอ๋อ เขามาตรวจตึกทุกคืนแหละครูว่าถามใครครับลุงเข้าไปฉายส่องให้ดูห้องที่ผมนอนมันจะมีรูปแขวนอยู่ด้านบนซึ่งเมื่อคืนนี้ด้วยแรงเทียนมันมองไม่เห็น
ครับ
เป็นรูปผู้ชายอยู่คนหนึ่งแล้วเขียนด้านล่างไว้ว่าได้มอบสถานที่ได้มอบพื้นที่นี้เพื่อให้สร้างโรงเรียนแล้วก็บอกวันมรณะไว้เขาบอกว่าเจ้าของที่เขามาตรวจตึกเขาทุกคืนแหละ บอกแล้วลุงทำไมไม่บอกผมอ่ะก็บอกแล้วไงว่าถ้ามีอะไรให้ตะโกนเรียกเดี๋ยวผมมา
อา
ลุง <laughs> แล้วจะบอกลุงครับ ไอเราอุตส่าห์จะไม่อยากให้สองโรงเรียนอ่ะน้อยใจกลายเป็นเราต้องมาเจอแบบนี้ลุงงี้ไปนอนโรงเรียน
เออ งั้นเดี๋ยวไปข้างนอกดีกว่า
ลุงงี้ไปนอนโรงแรมดีกว่า
เออ
โอ้โฮเรื่องนี้สยองเลยอะครับครูตรี
ใช่ครับ ก็คือประมาณนั้นที่เราไปเจอมาอะไรประมาณนี้
ครับ